สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคย นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ตัว แดชบอร์ดที่ได้พัฒนาปรับปรุง นะครับ เป็นตัวมอนิเตอร์ ที่เดิมใช้ใน Excel นะครับ ตัวนี้ ก็ตอนนี้ผมพัฒนามาน่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ สามละก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็มีอัปเดตเรื่อยๆยังยังไม่รู้จะไป จบที่ตรงไหนเหมือนกัน ก็ อ่ะจริงๆนะว่าตอนนี้มันมันใช้เทรดได้แล้วแหละ มันใช้เทรดแต่ว่ายังไม่ใช่ auto trade นะครับ ก็คือยังเป็น เป็นลักษณะที่เรายังต้อง manual แล้วเรา ไว้มอนิเตอร์ในส่วนของ อ่าคู่เงิน ต่างๆนะครับ อย่างตอนนี้ในช่วงที่ผมบันทึกเนี่ย ตอนนี้ข่าวมันน่าจะออกนะครับ แล้วก็แดชบอร์ดมันก็ขึ้นสัญลักษณ์ ที่เป็นมีโมเมนตัมที่มันเข้ามาค่อนข้างเยอะ นะครับ ตอนนี้ราคามันวิ่งนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ อาร์ เอส ไอ ที่มันพุ่งขึ้นนะครับ มันเริ่มเข้าสู่โซนที่มันเป็น over ละ over overbought นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ ก็มีปรับปรุงจริงๆเวอร์ชันแรกเนี่ยจะมีเฉพาะในส่วนของหน้าตาหน้าต่างที่ยังไม่ได้บอกสัญญาณ buy sell ตรงนี้นะครับ ถ้าโดมจะเห็นกระพริบกระพริบอยู่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่บอกให้ buy หรือ sell นะครับ ก็จะเป็นบอกได้นะครับ แต่ก็ต้องไป วิเคราะห์เพิ่มเติมเองนะครับ มันเป็นแค่ตัวช่วยในการ มอนิเตอร์ว่าคู่เงินไหนน่าเล่นน่าเทรด นะครับ เนาะ ลักษณะการใช้งานก็คือตัวเครื่องมือตัวนี้มันก็จะขึ้นนะครับ ถ้ามันเข้าเงื่อนไขที่ผมตั้งไว้ มันก็จะเป็นแถบสีแดงๆนะครับ ก็คือ อ่าเป็นเทรน ขาลงนะครับ ซึ่งตัวสีแดงเนี่ยมันก็อ้างอิงจากเทรนตัวนี้ นะครับ เป็นเทรนขาลงอ้างอิงจาก Master Time Frame เนาะ จะอ้างอิงจาก Time Frame Week กับ Time Frame Day เป็นหลักนะครับ แล้วก็สัญญาณตัวนี้ก็เป็นสัญญาณ Halt Edge นะครับ เพื่อบอกว่า มันมีการขัดแย้งกันในใน Multi Time Frame นะครับ ใน Multi Time Frame ย่อยเนี่ยมันสวน Time Frame ใหญ่อยู่ นะครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นลักษณะของการย่อ ย่อของกราฟ หรือว่าดีดกลับของกราฟ เป็นจังหวะ rebound ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอกพวก เอ ที อาร์ นะครับ เอ ที อาร์ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้ามันเกิน หนึ่ง หรือน้อยกว่า หนึ่ง เนี่ย ก็คือบอกความแข็งแรงของเทรนเนาะ slope นี่ก็เป็นบอกเทรนได้ ส่วน อี เอ็ม เอ ที อาร์ ตัวนี้เป็นบอก เปอร์เซ็นต์ความห่างของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกได้ว่ามันห่างไปเป็นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เท่า ถ้ามันห่างเยอะๆเนี่ยโอกาสที่มันจะจะวิ่งเข้ามากับ แน่นอนว่าการวิ่งของราคาเนี่ยมันมีการย่อกลับมาที่เส้นค่าเฉลี่ย เมื่อมันกลับไปไกลมากๆโอกาสที่มันจะย้อนกลับมา ก็ก็มีเยอะนะครับดังนั้น ตัวที่มันเริ่มวิ่งเป็นสีฟ้าแบบนี้มันก็เหมือนราคามันเพิ่งจะขยับ ห่างออกจากกราฟหรืออาจจะย่อกลับหรืออาจจะวกกลับมาจากกราฟ เข้ามาหาตัวเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ อาร์ เอส ไอ นี่ก็ บอกบอกค่าของ อาร์ เอส ไอ เนาะ คงไม่มีอะไร Flow นี่ก็ เป็นดูการไหลของไหลเข้าไหลออกของเงินนะครับ ว่ามันตอนนี้มีเงินไหลเข้าหรือไหลออกถ้าเป็นบวกคือไหล ไหลเข้านะครับถ้าเป็นลบก็คือมีเงินไหลออก นะครับมีคนสนใจที่จะ ขายมากกว่าอะไรประมาณนี้ นะครับเนาะตัว pivot ตัวนี้ก็บอกเส้น pivot นะครับตัว trend นี่ก็อันนี้เนาะแล้วก็ strength นี่ก็บอกความ ความแข็งความอ่อน ว่ามันมีเทรนมันแรงหรือเปล่านะครับจริงๆเอาค่าพวกนี้นะครับมาคำนวณเป็นเทรนกับ strength เนาะ over ตัวนี้ก็เป็นโซนที่บอกว่า อ้างอิงมาจาก อาร์ เอส ไอ นะครับก็คือเข้าสู่ที่มันเป็นโซน climax หรือเป็นโซน over นะครับ ก็อาจจะ คอยเฝ้าระวังไว้อย่างตัวเนี้ยนะครับมันเป็นขาลงอยู่ก็จริงนะครับแต่มันเป็น oversold อะไรมาประมาณนี้นะครับที่มันขึ้นมาเมื่อกี้นะครับก็คือมันเข้าเขตที่มันเป็นโซนที่มัน over มากๆนะครับ ส่วนตัว เอ ที อาร์ เอ ที อาร์ ตัวนี้มันจะไปสอดคล้องกับ การเขาเรียกอะไร มันจะอ้างอิงมาจาก ถ้าเป็น week ก็คืออ้างอิงจากสัปดาห์ก่อนหน้าถ้าเป็น day ก็คืออ้างอิงจากวันก่อนหน้านะครับว่าตอนเนี้ยความแรงหรือความผันผวนของเงินเนี่ย มันวิ่งไปประมาณไหนละอย่างวันนี้มันมีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับความผันผวนค่อนข้างมากเนี่ยมันเห็นว่ามันวิ่งไป อย่างร้อยร้อยกว่าอะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบนะครับถ้ามันร้อยร้อยกว่านะแสดงว่าวันนั้นอ่ะมีความผันผวนมากกว่าวัน ก่อนหน้าเนี่ย ค่อนข้างเยอะ นะครับ อ่าอย่าง ตอนนี้นะครับเนี่ยตอนนี้มันเห็นจะเห็นสัญญาณ sell นะครับจะเห็นสัญญาณ sell เนาะตรงเนี้ยของของทองนะครับทอง ถ้าเป็นสีน้ำเงินตรงนี้ขึ้นแสดงว่ามันขึ้นเข้าไปในโซนที่มันอาจจะ เด้งขึ้นไปแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะย่อตัวกลับมา ก็เป็นสัญญาณเตือนนะครับแต่ถ้าเป็นสีชมพูอันนี้มันไม่มีให้เนาะเป็นสีชมพูก็คือมันจะเป็นลักษณะของการลงเพื่อขึ้น ถ้าเป็นสีน้ำเงินขึ้นเพื่อลงนะครับ อาจจะยังไม่เหมาะ ตอนนี้ความผันผวนเข้าค่อนข้างเยอะนะครับ จะเห็นว่าแต่ละคู่เงิน อันนี้ก็เป็น อี เอ็ม เอ นะครับ บอกว่าตอนนี้ราคาอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ หรือว่าใต้เส้นเส้น อี เอ็ม เอ นั่นเอง อันนี้ก็ ระยะห่าง นะครับ ระยะห่าง ของราคากับเส้น อี เอ็ม เอ ว่ามันห่างกันเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ ที อาร์ เอ็กซ์ ใน time frame ย่อยเนาะ อันนี้ก็เป็น อาร์ เอส ไอ นะครับ อ่าเวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยจะเป็นมีเฉพาะตรงนี้ยังไม่มีตัว sig นะครับ เวอร์ชันสองเนี่ยผมเพิ่ม sig เข้ามา แล้วก็ตอนนี้เป็นเวอร์ชันสามที่ผม เพิ่มตัว เอ็ม เอ ซี ดี V เข้ามานะครับ ก็จะบอกในเรื่องของโมเมนตัม นะครับ บอกในเรื่องของโมเมนตัมว่า อ่ามันอ่อนหรือมันแข็งนะครับ โดยอ้างอิงจากเทรนพวกนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ขึ้นมันก็จะขึ้นเป็นเทรน เป็นเทรนให้นะครับ เอาเป็นเทรนแล้วก็มาเช็คดูว่าโมเมนตัมมันเป็นยังไง Trend Advisor อันนี้ก็ลองไปศึกษาดูนะครับของ ของชุก หรือชักนะครับ ลองไปดูว่ามันแต่ละเฟสความหมายเป็นยังไงเนาะ มันก็จะแบ่งเป็น หก เฟสนะครับ เริ่มตั้งแต่ recovery accumulation ไปจนถึง bullish พอ bullish แล้วก็จะเข้าสู่โซนที่มันเป็น warning นะครับ ก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงขาลงละ แล้วก็ช่วงกระจายของ ก็ไปจนถึงช่วงที่มันเป็นเทรนขาลงนะครับ ก็จะวนอยู่ หก เฟสเนาะ อันนี้ก็มันอย่างถ้าเราดูทองตัวนี้มันก็เข้าสู่ โซนที่มันเป็น warning นะครับ อะไรประมาณนี้ก็ลองไปเทียบดูนะครับ ลองไป test กันดู ครับ สำหรับตัวเครื่องมือตัวนี้อ่าตอนนี้ผมยังอยู่ในช่วงทดสอบนะครับ อยู่ในช่วงทดสอบ แล้วก็ผม ไม่มั่นใจว่าถ้าผมเอาให้ไปเนี่ยแต่ละคนจะสามารถรันได้หรือเปล่า เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยผมเป็นคนพัฒนาขึ้นมาเอง มันสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็มา compile ตัวโปรแกรมได้นะครับ ก็ พอมัน compile แล้วมันก็ generate ออกมา มันก็จะ เราสามารถแก้บั๊กแก้อะไรได้ แต่พอเวลาผมแจกไปเนี่ย มันลักษณะเหมือนกับ ผมไม่รู้มันเป็นบั๊กบั๊กของตัว เอ็ม ที โฟร์ หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันดึงค่าไม่ได้นะครับ มันจะฟ้องว่าเป็นตัวหารเป็นศูนย์ นะครับ ที่ผมเคยเจอเนาะ ตอนแรกที่ผมย้ายมา ตอนเนี้ยผมย้ายมาบัญชีของ เอ็กซ์ เอ็ม ละ ตอนนี้ก็ใช้เป็นไอ้โล อ่า เป็นบัญชีเขาเรียกอะไร บัญชีบัญชี low space ของเขาอะครับ บัญชีที่มันขึ้นต่อต่อท้ายด้วย sharp เครื่องหมาย sharp นะครับ อ่า มันก็จะบอกแต่ละเทรนอันนี้ก็เลือกดูได้ว่าจะดูเป็น time frame day นะครับ หรือเป็น time frame week โดยถ้าเป็นค่า default ของมันเนี่ย เวลารันขึ้นมาเริ่มต้นมันจะเป็น time frame week ก่อนเนาะ ถ้าเราต้องการดู time frame day แล้วก็คลิกที่ ของ day นะครับ มันก็จะขึ้นว่า ไอ้คู่เงินที่มันเป็นเทรนอยู่เนี่ย อ่า มันอยู่ในเฟสไหน โมเมนตัมเป็นยังไง นะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยวิเคราะห์ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้มันสามารถบอกสัญญาณเลยละ ถามว่าผมจะทำเป็น auto trade ได้ไหม มันทำได้ทำได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าเอาไปให้ใช้ก็ คงเป็นตัว ทดสอบนะครับ เอาไปทดลองวิเคราะห์กันได้นะครับ เอาไปลองดูได้ นะครับ ก็ ไม่ยังไม่ confirm นะครับว่ามันจะเปิดได้ทุกคน นะครับ เพราะว่าอย่างตัว เพราะมันเป็น อี เอ เนาะ บางคนเอาไปก็บางคนก็เปิดได้ บางคนก็ run ไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้มันติด bug อะไรเหมือนกัน นะครับ ก็ยังหาวิธีแก้ไม่ได้ นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองทักลองติดต่อมาแล้วกันนะครับ ถ้าถ้าอยากลองใช้ แต่ว่าก็เรียนตามตรงว่าผมก็ไม่ confirm นะครับ ว่าทุกคนจะจะ run ตัว อี เอ ตัวนี้ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะ เอาไปแล้วก็เปิดไม่ได้ก็อาจจะ มีดราม่ากันอีกนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผม สมาชิกเก่านะเดี๋ยวผมอาจจะทิ้ง ไว้ในลิงก์เดิมนะครับ เนาะ ถ้าใครสนใจ ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อก็ทัก inbox มาได้นะครับ ก็เงื่อนไขเหมือนเดิม ก็เงื่อนไขก็คือต่อภายใต้ ไอ บี ผมเนาะ ก็จะได้ตัว อี เอ ตัวนี้ไปนะครับ โอเคก็ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยถ้า มีประโยชน์นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะ ก็อาจจะมาอธิบายถึงวิธีการใช้งาน นะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็เอาเป็นในช่วงอยู่ในช่วงทดสอบ แล้วก็หาวิธีว่าเราจะเล่นยังไง อ่ะ ลืมเลย มันจะมีอีกอันนึงก็คือฟังก์ชันพิเศษมันก็คือ เราสามารถคลิกที่คู่เงินตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือตรงนี้ก็ได้ เราอยากดูคู่เงินไหนเราคลิกนะครับ อย่างนี้ผมสนใจอย่างผมสนใจทองตัวเนี้ย ยู แคด แล้วกันนะครับ ทองกับ ยู แคด เพราะมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ อันนี้ก็ลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ผมคลิกเข้าไป มันก็จะเด้งขึ้นมาที่ มันก็จะเปิดหน้าตาแบบนี้มา ถามว่า template ตัวเนี้ย มันมาได้ยังไงนะครับ จริงๆมันเกิดจากเราสร้าง template ไว้ก่อนนะครับ เนาะวิธีการสร้าง template ก็ อาจจะลองไปหาข้อมูลในเพิ่มเติมดู ได้นะครับ จริงๆก็เอา indicator มาใส่แล้วก็สร้าง save เป็น template ของเราขึ้นมา เพราะว่าตัว setting ของตัว อี เอ ตัวเนี้ยมันจะมี อ่ะ มันจะใส่มันใส่แค่สองอย่างก็คือ suffix ก็คือ อ่ะคู่เงินที่มันต่อท้ายแล้วก็ตัว template ของเราแค่นั้นเอง นะครับ นะครับ เนี่ยมันก็เปิดมา มันก็เป็น template ประมาณนี้ จริงๆมันค่าพวกนี้มันก็คือผมก็ดึงพวกนี้แหละมาใส่ ในตารางให้มันดูง่ายนะครับ ก็เปิด template ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมมันยังติด bug ก็คือเวลาสมมุติว่าเราเปิดคู่เงินทองไปแล้วใช่ไหมครับ มันมีคู่เงินทองอยู่แล้ว ถ้าเรากดทองอีกทีเนี่ย ถ้าเรากดทองอีกทีนึง มันจะเป็นกราฟเปล่าๆขึ้นมานะครับ มันจะไม่มี template ติดขึ้นมา เนาะวิธีการก็คือ เรา ให้เราออกตัวเดิมนะครับ คลิกปิดไปแล้วก็เปิดใหม่ อาจจะหน่วงนิดนึงนะครับ ก็เปิดใหม่ ถ้าคอมใครไวมันก็อาจจะไว นะครับ ก็จะเปิดขึ้นมา วิธีปิดก็คลิกขวาแล้วก็โค้ดนะครับ หรือจะคลิกตรง looking mouse ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน เมื่อกี้มี ยู แคท ด้วยนะครับ ที่มันมีสัญญาณมา รู้สึกวันนี้ข่าวมันแรงนะครับ กราฟไม่รู้มันจะเปลี่ยนเทรนเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะครับ เนี่ย มันก็เป็นลักษณะของการย่อนะครับ ย่อ เดี๋ยวถ้ามันเข้าโซน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ เพราะว่าพวก เอ ที อาร์ อะไรมันก็ยัง confirm เป็น buy เนาะ ก็เปิดได้ เพราะเวลาเราเราได้สัญญาณเนี่ย เครื่องมือตัวหนึ่งของผมก็คือ เอ ที อาร์ ตัว เอ ที อาร์ Table นะครับ เนี่ยมันก็จะบอกระดับ เอส แอล ที พี ให้นะครับ สมมุติว่าคุณจะ buy มันเข้าโซน คุณกด buy buy เสร็จ คุณมีหน้าที่แค่ มันจะมีเส้น buy นี่มันคุณคลิกแล้วก็ลาก คลิกลากอะไรประมาณนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปน่าจะยาวแล้ว โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ